ไม่ได้แล้ว แล้วพี่จะอยู่ยังไงเนี่ย
เมียกูก็ไป ไม่ใช่เมียมึงคนเดียวเมียกูก็ไป
คิดไป ต่างๆ
ไป กูรู้แล้วจ้าว่า ไม่อยากให้ไป เป็นไงได้กัน
เจ้ามังโอ้ย มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวหมอลำละมั้ง
กูร้องอยู่มึงดูจังหวะมึงต้องมีจังหวะหน่อยดิ
เอ้าก็เมียกูก็ไปก็เมียมึงด้วยอ่ะกู
เออ ก็ไปด้วยกันก็เสียใจไง
ก็เข้าใจเสียใจเหมือนกันข้าเสียใจกว่า
เออ
มันก็จะร้องไห้
ดูจังหวะด้วยให้ร้องให้มันเป็นจังหวะรู้ไหม
เอาไงแน่วะ
ร้องให้มันเป็นจังหวะ คิดไป ต่างๆ
โชคดีนะจ๊ะ
เจ้ามัง
เดี๋ยวเจอ
ขอให้โชค
ต
กันใหม่จ้ะ
ดี
า
เดี๋ยวโทรไปหา
ก็กลัว
และตอน
อย่าลืมพี่กัน
ว่างๆจ้ะเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้ะจึงได้เจอนะจ๊ะเอ้าเชื่อ
มินดา เธอจะตาย ฮ่า อย่าไปไหนนะจ๊ะ
จ้ะ
รู้ไหมจ๊ะคนดี
เอ้าเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เฮ้ย กูเป็นเจ้า
เอ้าก็แจกที่
เฮ้ย
ไม่ใช่เจ้าอย่างนั้น เป็นโอรสเนี่ย
อ๋อ
เอางี้
โอรสหรือดำแน่
มึงดูคอยดูหน้ากูไว้ดีกูร้องจบกูยักหน้ามาอะไรมึงจะเอาอะไรก็แล้วแต่มึงเลย
เออ
โอเคโอเค
มึงอย่าไปเซลมันมาก
เราจบแล้วเอาเลย
คิดไป ต่างๆเจ้ามัง ตาเพราะกลัวเมียนดัง จะตาย เป็นหญิง ไม่ควรควรควาย
ยัง
ไปสู้ กับชายขับเคี้ยว
เอาไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ที่ผายติดใจกินมั้งมึงอะ
ไอ้ยาว เฮ้ย
ทำอะไรนะ
ก็ทำตามพ่อโอรสโอรสรู้ว่าไง
อย่า
ไหนโอรส
เนี่ย
ไอ้เฮียนี่โอเลี้ยงสีเนี้ย
เฮ้ย อย่าไปแซวโอรสบ่อย
ทำไม
เดี๋ยวพี่ชายเขาตบเอาละ
อ๋อฝีกับหนอง
ฝาแฝด
ไอ้
อ้าว
นี่เป็นร้อยไร่
แม่ เนื้อนวลทบทวนสักนิด อย่าด่วน ใช้สิทธิ์ ไปเสีย ถ้าคืนผีพราม ผมพลันเพลียง วันปี หลีกเลี่ยง ลดเลี้ยง หัวกอดเมียแอบ แนบสวงอก น้ำตาไหล ตก อันตื่น เรื่องนี้มีกรรมกล้ำกลืน หวาดกลัว ชายอื่น มาเอี่ยว ขอให้เมียพี่ นี้ปลอดภัย